สวัสดีค่ะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีไหมคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้แอดมินมือใหม่ของเรา ไลฟ์เสร็จลบเลยจ้า เหมือนคนดัง <laughs> เราก็เลยต้องมานั่งอัดคลิปกันใหม่นะคะทุกคน ทีนี้กุ๊กขยับกล้องเข้ามาใกล้เพื่อให้เห็นหน้ากุ๊กชัดขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องสาเหตุที่เม็ดเลือดขาวต่ำ ปัจจัยในการที่ทำให้เม็ดเลือดขาวต่ำ แล้ววิธีไหนที่จะช่วยให้เม็ดเลือดขาวกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้เพิ่มขึ้นได้ ก่อนอื่นกุ๊กขอแนะนำตัวละครที่ชื่อว่าเม็ดเลือดขาวมีบทบาทสำคัญยังไงกับร่างกายของเราทำไมเราถึงจะจำเป็นจะต้อง ดูแลเขาทำไมหมอจะต้องเตือนให้เรา กินไข่ขาว ทุกอย่างเราทำเพื่อน้องเม็ดเลือดขาวของเรานะคะ เม็ดเลือดขาวเปรียบเสมือนบอดี้การ์ดของเรา เขาจะคอยปกป้องคุ้มครองเราจากเชื้อไวรัสแบคทีเรียทั้งหลายแหล่ที่จะเข้ามาในตัวเราจากทางอากาศจากการสัมผัสนะคะ เขาจะอยู่ตามกระแสเลือดของเรา เมื่อมีแบคทีเรียหรือสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ได้เกี่ยวกับเซลล์ในร่างกาย เขาจะทำการดักจับและทำลายเซลล์นั้น แล้วถ้าวันนี้ เซลล์เม็ดเลือดขาวของเรา บอดี้การ์ดของเราเหลือเพียงแค่หนึ่งคนอ่ะบ้านของเราทั้งหลังคือร่างกายเรานะคะ มีบอดี้การ์ดหนึ่งคนนะ มีโจรขึ้นบ้าน10คน คิดว่าเม็ดเลือดขาวคนเดียวจะเอาอยู่ไหม เป็นไปไม่ได้บอดี้การ์ดเราไม่สามารถสู้กับแบคทีเรียที่มีจำนวนมากกว่าเขา เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มบอดี้การ์ดในบ้านเราให้เยอะๆ คนปกติทั่วไปนะคะจำไว้เลยนะคะว่าตั้งแต่อายุ 11-12 ปีขึ้นไปเนี่ย คนปกติเม็ดเลือดขาวจะต้องอยู่ที่ 5,000 ไม่เกิน 10,000 นะคะ แล้วสาเหตุอะไรล่ะ ที่จะทำให้เม็ดเลือดขาวต่ำ 1. เกิดจากการใช้ยาปฏิชีวนะ การให้คีโม การฉายแสง และ การติดเชื้ออย่างรุนแรง การติดเชื้ออย่างรุนแรง อย่างเช่น การเป็นไข้เลือดออก การเป็นโรค HIV อย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เม็ดเลือดขาวต่ำ การทำงานของม้ามที่หนักเกินไปจนเซลล์ต้นกำเนิด เม็ดเลือดขาวถูกทำลายก่อนวัยนะคะ ทีนี้ในทางการแพทย์คุณหมอเขาจะช่วยให้ เม็ดเลือดขาวเราเพิ่มได้ยังไงเนาะก็คือการที่เม็ดเลือดขาวเราจะเพิ่มขึ้นนะคะ คุณหมอเขาก็ต้องฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวเราอยู่แล้ว การใช้ยากระตุ้น อย่างเช่น ก่อนที่เราจะให้คีโม2สัปดาห์เนี่ย ก่อนวันให้คีโม คุณหมอเขาจะต้องนัดเราเจาะเลือด เพื่อทราบว่าผลเลือดของเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวสูงหรือต่ำนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะคนที่ให้มะเร็งอะเม็ดเลือดขาวจะต่ำคุณหมอถึงแนะนำว่าวันวันหนึ่งอะต้องกินไข่ขาวให้เยอะๆแล้วก็การที่เม็ดเลือดขาวต่ำนะ เกิดจากการที่เราได้รับสารอาหารไม่ครบ5หมู่ด้วยนะคะทำไมคนเป็นมะเร็งถึงเม็ดเลือดขาวต่ำเพราะบางคนไม่ยอมกินโปรตีนจากสัตว์เลย กินแต่ผักต้ม กินแต่อาหารสุขภาพอาหารที่คิดว่าเป็นผักเป็นนึ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนต้องกินโปรตีนต้องรับวิตามินที่ พอดีกับร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามอดโปรตีนนะทุกคนมันเป็น เรื่องที่ไม่ดีไม่โอเค และทีนี้คนที่เม็ดเลือดขาวต่ำข้อควรปฏิบัติ แล้วก็ข้อควรระวังมีอะไรบ้าง 1. เวลาเราไปโรงพยาบาลเราต้องใส่แมสอยู่แล้วในสถานการณ์โควิดอย่างนี้เราติดเชื้อง่ายกว่าบุคคลปกติทั่วไปทุกคนคิดดูนะว่าคนปกติทั่วไปอ่ะยังติดโควิดกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วเราที่มีบอดี้การ์ดมีเม็ดเลือดขาวน้อยขนาดนี้จะไปสู้กับคนอื่นเขาได้ยังไงเราต้องดูแลตัวเองเป็น2เท่านะคะใส่แมสเตรียมเจลแอลกอฮอล์เข้าห้องน้ำล้างมือ ก่อนทานข้าวหลังทานข้าวล้างมือเวลาอาบน้ำอาบน้ำอุ่นแต่ไม่อาบน้ำร้อนจนเกินไปจนทำให้ผิวแห้งเกิดการระคายเคืองเพราะว่าถ้าผิวแห้งแต่เกิดการระคายเคืองถ้าเราเกาผิวบอบบางผิวมีแผลก็อาจจะทำให้เราติดเชื้อจากเล็บมืออะไรพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องการแปรงฟันคนที่ใช้แปรงฟันชอบใช้แปรงฟันแปรงแข็งๆเพราะคิดว่าฟันจะสะอาดเอาใหม่นะวันนี้เราเป็นมะเร็งถ้าเกิดว่าเราใช้แปรงฟันแข็งเกิดการเสียดสีเหงือกของเรามีเลือดออกตามไรฟันนั่นแสดงว่าปากของเรากำลังเป็นแผลอยู่นะคะการเป็นแผลเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปถ้าอาหารนั้นไม่สุกและล้างผักไม่สะอาดนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสติดเชื้อได้เช่นเดียวกันมันสำคัญนะแล้วทำไมเราถึงจะต้องใช้น้ำเกลือในการบ้วนปากแทนน้ำยาบ้วนปากเพราะว่าเราลดอาการ น้ำยาบ้วนปากบางยี่ห้อมีรสเผ็ดร้อนเราลดอาการปากเป็นแผลด้วยนะคะ อันนี้คือวิธีที่เราควรจะป้องกันตัวเองนะแล้ว อาหารล่ะอาหารชนิดไหนบ้างที่ช่วยเพิ่มเรื่องภูมิคุ้มกัน เท่าที่กุ๊กศึกษามานะอาหารที่ช่วยเพิ่มเม็ดเลือดขาวช่วยเพิ่ม T เซลล์ก็จะมีพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยมีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเช่นส้มมะนาวแกรปฟรุตแต่ใครที่เคยมีความเชื่อว่าให้ดื่มน้ำมะนาวกับโซดาแล้วจะหายเป็นมะเร็งกูขอบอกเลยนะว่า กูเคยทานแบบนี้ก่อนให้คีโมประมาณ3เดือนไม่ได้ช่วยมะนาวก็เปรี้ยวอยู่แล้วโซดาก็เป็นกรดเนาะใช่ไหมมันซ่ามันกัดกระเพาะด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่เชื่อว่าการตื่นทุกเช้ามากินน้ำมะนาวกับโซดาเพื่อดีท็อกก็ไม่ได้ช่วยนะแต่ถ้าอยากจะกินเพื่อความสบายใจแล้วแต่นะกุ๊กไม่ว่า โอเคงั้นข้ามไป เรื่องโปรตีนบ้างโปรตีนที่ร่างกายควรได้รับก็จะมีปลา มีกรดของโอเมก้า3และไขมันที่มีประโยชน์ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีนะคะปกติกุ๊กจะกินปลาเผาต้มยำปลานึ่งปลาแล้วก็ใครที่กุ๊กจะไม่กินเนื้อวัวส่วนใครที่มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจในการกินเนื้อหมูเพราะกลัวสารอาหารจากการเลี้ยงหมูอะไรทั้งหลายแหล่นะคะแนะนำว่าถ้าจะไม่กินเนื้อหมูก็ควรกินเนื้อปลาส่วนเนื้อปลาที่คนเชื่อว่ามีอาหารแสลงนะห้ามกินปลาไม่มีเกล็ดนะต้องเป็นปลาน้ำลึกเท่านั้นนะไม่ใช่ปลาน้ำจืดน้ำตื้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะทุกคนเอาที่เราสบายใจเราเป็นมะเร็งเราเครียดมากพออยู่แล้วเราควรจะใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นเราควรกินให้ครบ5หมู่เพื่อตัวเราเองเพื่อร่างกายของเรานะคะ แล้วก็พริกหยวกสีแดงมีวิตามินซีที่มีวิตามินซีเป็น2เท่าของผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ขิงขมิ้นชันอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าสมุนไพรเราดีอยู่แล้วนะคะก็ควรที่จะไม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะที่กุ๊กเพิ่งรู้จักเมื่อ2ปีที่แล้วในยุคสมัยใช้คำว่ายุคสมัยดูตัวเองแก่มาก8ปีที่แล้วที่กุ๊กเป็นมะเร็งกุ๊กไม่รู้จักกับเบต้ากลูแคนกุ๊กไม่รู้ว่าเบต้ากลูแคนคืออะไรกุ๊กเพิ่งมารู้จักเมื่อ2ปีที่แล้ว ว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของเม็ดเลือดขาวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่กุ๊กคิดว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวกุ๊กจะมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าเบต้ากลูแคนอะประโยชน์ของเขาคืออะไรมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนกับคนเป็นมะเร็งและตัวกุ๊กเองจะเป็นคนทานให้ทุกคนเห็นก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนไม่สบายใจว่าเบต้ากลูแคนคืออะไรน่ากลัวหรือเปล่าตัวกุ๊กเองกุ๊ก เม็ดเลือดขาวต่ำอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวกุ๊กจะกิน ประมาณ2เดือนแล้วไปเจาะเลือดให้ทุกคนดูนะคะจะได้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ โอเควันนี้สาระความรู้ที่กุ๊กเอามาพูดถึง เม็ดเลือดขาวได้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคมะเร็งแล้วก็โควิดในครั้งนี้นะคะขอให้ทุกคนปกป้องกันตัวเองจากโควิดให้ได้นะเราเป็นแค่มะเร็งพอแล้วเราอย่าเอาอย่างอื่นมาเป็นเพิ่มแล้วก็ขอให้ทุกคนรับรู้ไว้ว่ามะเร็งเป็นโรคที่รักษาได้และรักษาง่ายมากๆในปัจจุบันนะคะไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนที่ทุกคนกลัวกันนะคะ สู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ